คุ้มค่าเกินราคากับรถเข้าใหม่คันนี้ Kia Carnival ปี สองพันยี่สิบเอ็ด รุ่นท็อป Option เต็ม สภาพเป็นอย่างไรราคาเท่าไหร่ ไปดูกันดีกว่าครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เราอยู่กับรถเข้าใหม่ที่น่าสนใจมาก ๆ ใครกำลังมองหารถสไตล์ครอบครัวอยู่ห้ามพลาดคันนี้เด็ดขาด นี่คือ Kia Carnival ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ เลขไมล์นะครับเพียงแค่ หกหมื่น โลเท่านั้น ตอนเปิดตัวนะครับ ขายอยู่ประมาณ สอง ล้านกว่าบาทนะฮะวันนี้ ONE ทู ออโต้ นะครับประหยัดกว่ารถใหม่ป้ายแดงเนี่ยถึง หนึ่ง ล้านบาทเลยนะ แล้วก็สมรรถนะเครื่องยนต์ของเขาตอบโจทย์ทุกการเดินทางเลยนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดสอง ลิตร แล้วก็ประหยัดน้ำมันได้ถึง สิบหก กิโลเมตรต่อลิตรด้วยนะครับ Option ต่างๆนะครับเน้นในเรื่องของความสะดวกสบายในการใช้งานความหรูหรานะดีไซน์ที่หรูลงตัวแล้วก็มีsunroof Option ถึง สอง จุด รวมถึงเครื่องเสียง Bose Surround Sound System ด้วย ใครชอบฟังเพลงห้ามพลาดคันนี้เลยนะ รถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ service ศูนย์ทุกระยะอุปกรณ์ครบนะ ใครสนใจไปดูรีวิวกันต่อได้เลยครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ด้านหน้าของ Kia Carnival คันนี้นะครับ บอกได้เลยว่าสภาพสวยใหม่มากๆนะ อันนี้เป็นสีแบบ signature ตรงตามรุ่นเลยนะครับ สีของโมเดลเขานั่นเอง สภาพด้านหน้านะครับ นี่ฝากระโปรงไม่มีริ้วรอย โลโก้เกียนะครับใสๆแบบนี้เลยนะ นอกจากนั้นนะครับสภาพแบบนี้grille pod นะครับมีความทันสมัยมีความสวยด้วยดีไซน์เขาเนี่ยเรียกได้ว่าสวยมากๆเลยนะครับ ไม่มีรอยชำรุดไม่มีรอยแตกหัก มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาแคมรามาให้ใช้งานด้วย รวมถึงการตกแต่งต่างๆนะครับแล้วก็ไฟหน้านะครับเขาจัดเต็มมาเลยนะ เป็นแบบไฟหน้า Projector lens LED มาพร้อมกับ Daytime Running Light ที่มีดีไซน์สวยงามแบบใหม่เลยนะ กันชนด้านหน้านะครับมีเซ็นเซอร์ด้านหน้า แล้วก็มีในส่วนของไฟตัดหมอกให้ใช้งาน ที่สำคัญคือสภาพนะครับไม่มีรอยสะเก็ดหินเลย สภาพสวยมากๆครับมาต่อที่สภาพห้องเครื่องกันครับสำหรับห้องเครื่องนะครับสวยใหม่พร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะฮะเบ้าโช้คเดิมทุกอย่างเดิมสีแต้มอยู่ครบนะครับน็อตฝากระโปรงนี่ไม่เคยมีการขยับน็อตมาก่อนเลยสีสวยฉ่ำเม็ดอาร์ตเรียงตัวสวยตะเข็บด้านข้างนี่เดิมๆทุกจุดเลยนะครับแล้วก็คานหน้าไม่เคยมีการเปลี่ยนคานหน้ามาก่อนครับคันนี้นะครับสภาพแบบนี้นะฮะมีการใช้งานที่น้อยมากๆ แล้วก็การันตีเลยนะรถบ้านแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่เคยมีการชนหนักหรือว่าซ่อมสีด้านหน้ามาก่อนครับสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหารถสไตล์ครอบครัวอเนกประสงค์นะครับเน้นความหรูหราในการใช้งานเครื่องยนต์ต้องตอบโจทย์ในเรื่องของการขับสนุกประหยัดน้ำมันแล้วก็อัตราการเร่งดี เครื่องยนต์ตัวนี้ตอบโจทย์ให้คุณได้ครับเพราะว่าเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดสอง ลิตร ให้กำลังแรงม้านะครับอยู่ที่ สองร้อยสอง แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตร คันนี้นะครับมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดนะการขับขี่ที่นุ่มนวลนะครับแล้วก็อัตราการเร่งดีแบบนี้นะมาพร้อมกับอัตราสิ้นเปลืองที่ยอดเยี่ยมเลยนะครับคันนี้นะครับอัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ สิบห้าจุดยี่สอง กิโลเมตรต่อลิตรนะถือว่าประหยัดน้ำมันมากๆนะครับในเรื่องของรถไซส์ใหญ่ขนาดนี้ แล้วก็ในเรื่องของ top speed นะครับคันนี้สามารถขับด้วยความเร็วสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็ในส่วนของอัตราการเร่งศูนย์ถึงร้อยใช้เวลาแค่ สิบจุดหนึ่งเจ็ด วินาทีเท่านั้นนะอย่างคันนี้นะครับเครื่องยนต์แบบนี้นะครับสามารถขึ้นเหนือลงใต้ได้สบายๆเลยทางเนี่ยสามารถไปได้ทุกทางสภาพผิวถนนเลยนะครับแล้วก็ตอบโจทย์ในเรื่องของอัตราการเร่งด้วยครับมาดูที่ล้อแม็กกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับล้อแม็กคันนี้เป็นล้ออลลอยขนาด สิบแปด นิ้วนะครับแล้วก็เป็น ห้า ก้านสี two-tone แบบนี้สภาพสวยใหม่ไม่มีรอยสะเก็ดหินเลยคันนี้นะครับสภาพสวยแบบนี้มาพร้อมกับยางปีใหม่ปี สองพั พันยี่สิบสี่ ดอกยางเต็มแก้มยางหนาสามารถขับแล้วก็ใช้งานได้ยาวๆนะซีรีส์ยางของเขานะครับก็เป็น สองสามห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด ด้วยนะครับคันนี้นะครับซุ้มล้อไม่มีรอยแตกหักเลย สามารถขับแล้วก็ใช้งานได้ยาวๆครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับก็เปรียบเสมือนกับรถ เอ็ม พี วี car นะรถหรูน่าใช้งานนั่นเองนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือในเรื่องของราคาของเขาค่อนข้างประหยัดกว่ารถใหม่ป้ายแดงเนี่ยเยอะมากๆนะครับราคานี่ถือว่าตอบโจทย์ความคุ้มค่าเลย Option ต่างๆนะครับก็ล้ำสมัยมากๆ น่าใช้งานมากๆด้วย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าจอทัชสกรีน Apple CarPlay Android Auto รวมถึงในส่วนของตัวเครื่องเสียงครับที่เป็นเครื่องเสียง Bose Surround Sound System แล้วก็อื่นๆอีกเยอะแยะมากมายนะอย่างคันนี้นะครับราคาก็ประหยัดกว่ารถใหม่ป้ายแดงนะครับถึง หนึ่ง ล้านบาทนะใครสนใจก็ห้ามพลาดคันนี้เด็ดขาดครับมาดูสภาพด้านข้างกันต่อนะสำหรับด้านข้างของ Kia Carnival คันนี้นะครับคันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะสภาพสวยใหม่เลยนะครับเส้นสายต่างๆ อยู่ครบ Option เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นราวหลังคา แล้วก็ในส่วนของประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับรวมถึงบันไดด้านข้าง สภาพยังสวยใหม่อยู่เลยนะฮะแล้วก็sunroof Option ครับบนหลังคาเนี่ยเขามีถึง สอง จุดด้วยกัน มี สองตำแหน่งนะก็มีด้านหน้าของผู้ขับขี่ แล้วก็ผู้โดยสารตอนหลังนั่นเองนะครับสำหรับ Kia Carnival นะครับประตูนะครับด้านข้างเนี่ยเขาเป็นประตูบานสไลด์ไฟฟ้า แล้วก็เป็นระบบ Key Smart Entry ด้วย ซึ่งเวลาที่กุญแจอยู่ในตัวนะครับก็สามารถเปิดหรือปิดหรือว่าล็อกรถก็ได้นะ นอกจากนั้นนะครับสิ่งที่ผมชอบนะครับก็คือในเรื่องของบานกระจกที่มีความกว้างมีความใหญ่ เวลานั่งภายในนะครับก็ไม่รู้สึกอึดอัด นอกจากนั้นนะครับสามารถลดกระจกลงใช้งานได้ด้วยนะฮะในรุ่นท็อปของรถคันนี้นะครับการตกแต่งตรงนี้นะครับก็จะใช้วัสดุที่เป็นโครเมียม แล้วก็มีดีไซน์ที่เป็น สาม มิติแบบนี้ ซึ่งให้ความรู้สึกหรูหรานะครับแล้วก็กระจกนะครับเป็นกระจกแบบบานใหญ่แบบนี้เลย ซึ่งข้อดีของรถรุ่นนี้นะครับเป็นประตูบานสไลด์ไฟฟ้าไม่พอกระจกตรงนี้สามารถลดลงแล้วก็ใช้งานได้ด้วยครับมาต่อกันที่ด้านท้ายนะครับคันนี้ก็เป็นไฟท้ายที่เป็น แอล อี ดี Light Guiding ก็มีความยาวมีความสวยแบบนี้ เวลาขับรถยามค่ำคืนนะฮะคันนี้ก็ไฟส่องสว่างแล้วก็สวยงามด้วยนะ นอกจากนั้นครับสปอยเลอร์หลังพร้อมไฟเบรกดวงที่ สาม บนหลังคาก็จะมีshark fin เอาไว้รับสัญญาณ ซึ่งรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นท็อป Option เต็มนะครับของเขาเป็นรุ่น SXL นะครับมีbase โลโก้คำว่า Carnival มาด้วยนะ นอกจากนั้นนะครับกันชนด้านท้ายนะครับสภาพสวยๆแบบนี้มีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาด้วยนะครับใครนะครับที่ชื่นชอบรถคันนี้ก็ห้ามพลาดเลยนะ สภาพสวยๆแบบนี้เลย เดี๋ยวเราไปต่อที่ห้องเก็บสัมภาระกันดีกว่าครับฝากระโปรงด้านท้ายนะครับก็เป็นไฟฟ้าอัตโนมัตินะฮะใช้งานง่ายนอกจากนั้นนะครับพื้นที่เก็บสัมภาระเนี่ยก็สามารถปรับใช้งานได้หลากหลายรูปแบบ ซึ่งคันนี้นะครับเป็นรถแบบทรง วี ไอ พี เป็น เจ็ด ที่นั่งนะ มีในส่วนของที่นั่งที่เป็น captain seat นะครับอยู่ตรงแถว สอง นะแล้วก็ที่นั่งแถวสามเนี่ยก็สามารถปรับแล้วก็พับเก็บสัมภาระเพิ่มเติมได้ หากใครนะครับต้องการใส่ที่นั่งเพิ่มเติมก็สามารถปรับที่รางเบาะได้เลยนะ แล้วก็สภาพสวยๆแบบนี้เลยน็อตเดิมฝากระโปรงเดิมเม็ดอาร์ตเรียงตัวสวยไม่เคยมีการขยับน็อตมาก่อน อันนี้การันตีให้ว่าด้านท้ายนะครับสภาพสวยใหม่ไม่เคยมีการชนหนักหรือว่าทำสีมาก่อนเช่นเดียวกันครับ Option เด่นๆนะครับที่ผมชอบสำหรับ Carnival คันนี้ภายในตัวรถนะ หน้าจอทัชสกรีนขนาดใหญ่ครับ สิบสอง สองจุดสาม นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาคาเมราให้ใช้งานครับ มี Wireless Charger สามารถชาร์จมือถือแบบไร้สายได้ แล้วก็ sunroof Option สอง จุด ก็จะมีห้องคนขับ แล้วก็ห้องโดยสารตอนหลังสามารถเปิดใช้งานได้ทั้งคู่ นอกจากนั้นครับในเรื่องของเครื่องเสียงสำหรับเครื่องเสียงนี่ถือว่าเป็นจุดเด่นที่ผมชอบมาก เพราะว่าเป็นเครื่องเสียง Bose Surround Sound System คันนี้นะครับเป็นเครื่องเสียงทั้งหมดเนี่ยมีลำโพง สิบสอง ดอก มาพร้อมกับซับวูเฟอร์อีกดอกหนึ่งนะให้น้ำเสียงที่คมชัดลึกนะฮะใครชอบฟังเพลงห้ามพลาดคันนี้เลยครับ Kia Carnival คันนี้นะครับประวัติสวยสวิตศูนย์ทุกระยะนะฮะแล้วก็อุปกรณ์ครบสามารถตรวจสอบได้ อันนี้ก็คือในเรื่องของการ service ของรถคันนี้นะครับก็สามารถมาตรวจสอบได้คันนี้บอกได้เลยว่าสภาพสวยอุปกรณ์ครบด้วย นี่คือ Kia Carnival นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะเลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่น โลเท่านั้นนะสภาพสวยใหม่แบบนี้รุ่นท็อป Option เต็มนะฮะภายในดีไซน์เนี่ยค่อนข้างสวยแล้วก็หรูหราน่าใช้งานมากเบาะนะครับเป็นเบาะสี two-tone นะครับก็คือสีดำแล้วก็สีน้ำตาลออกส้มๆ แบบนี้นะครับเป็นสีสว่างๆนะซึ่งเวลานั่งเนี่ยครับเขาจะมีในส่วนของ blind spot ด้วยตรงนี้ทั้งพนักพิงแล้วก็ที่รองก้นตรงนี้นะครับสามารถเปิดแอร์หรือว่าทำความร้อนได้นะใครที่แบบว่าขี้หนาวก็สามารถเปิดในส่วนของพัดลมร้อน หรือว่าใครที่ขี้ร้อนก็สามารถเปิดพัดลมเย็นได้คันนี้ก็ตอบโจทย์ในเรื่องของความสะดวกสบายในการใช้งานครับคอนโซลนะครับต่างๆนะครับดีไซน์สวยมากๆนะเหมือนกับรถยุโรปเลยนะครับรถยุโรปที่เป็นแบบว่าสไตล์แบบ premium car ที่เป็นรุ่นท็อปนะคันนี้ก็มีในส่วนของการตกแต่งคอนโซลเนี่ยค่อนข้างทันสมัยนะครับใช้วัสดุที่หรูหราแล้วก็มีในส่วนของวัสดุ soft touch ด้วยตัดเย็บดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ไม่มีริ้วรอยเลยครับมาต่อกันที่หน้าจอนะครับหน้าจอก็สภาพสวยใหม่ไม่มีรอยนิ้วมือเลยอ่ะสภาพใหม่มากๆนะคันนี้ก็เป็นหน้าจอแบบ touch screen ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว แล้วก็ตรงนี้นะครับมีการใช้งานที่ค่อนข้างตอบโจทย์ในเรื่องของสมัยนี้มากๆ เพราะว่าสามารถที่จะรองรับ Apple CarPlay Android Auto ได้ สามารถที่จะเปิด Google Map ผ่านในส่วนของ สอง ระบบนี้ได้นะ นอกจากนั้นยังสามารถที่จะฟังเพลงนะครับจากวิทยุได้ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ยู เอส บี port นะครับแล้วก็รวมถึงการเปิดในส่วนของแอร์ด้านหลังนะครับก็สามารถ setting จากตรงนี้ได้เลยนะ อันนี้จะเป็น Climate Air นะครับด้านท้ายรถนะครับก็สามารถปรับได้เปิดให้กับคนที่นั่งโดยสารตอนหลังได้ครับ Option ของจอนะครับก็ยังมีในส่วนของกล้องรอบรถนะฮะอันนี้คือ สามร้อยหกสิบ องศาแคมรานะครับซึ่งสามารถปรับมุมมองได้ด้วยตามความต้องการในการใช้งานของผู้ขับขี่เลยนะคันนี้ก็เรียกได้ว่ากล้องเนี่ยภาพละเอียดมากๆนะครับภาพสวยมากๆเลยครับคอนโซลของ Kia Carnival คันนี้นะครับปุ่มต่างๆนะครับวัสดุต่างๆ อยู่ในสภาพที่สวยใหม่นะฮะแล้วก็ไม่มีริ้วรอยเลยนะดีไซน์เขาหรูหราน่าใช้งานมากๆเลยนะครับหน้าจอหน้าปัดดิจิตอลแอร์ปรับอากาศ Dual Zone แอร์ auto นะครับแล้วก็มีแอร์แถวหลังให้ใช้งานด้วยคันนี้ก็ตอบโจทย์ในเรื่องของความสะดวกสบายแอร์ที่เรียกได้ว่าปรับการใช้งานได้หลากหลายรูปแบบนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับสภาพสวยๆปุ่มไม่มีรอยชำรุดเลยครับเกียร์อัตโนมัติของคันนี้นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดนะฮะแล้วก็เป็นแบบปรับหมุนนะแต่ว่าดีไซน์ของเขานะครับเป็นแบบคริสตัลแล้วก็มีในส่วนของการใช้วัสดุที่เป็น stainless steel ที่มีดีไซน์แบบนี้ดูหรูหรานะครับแล้วก็มีในส่วนของเบรกมือไฟฟ้าเบรกออโต้โฮนะครับแล้วก็ Drive Mode Drive Mode ตรงนี้นะครับสามารถใช้ได้ถึง สี่ โหมดด้วยกันนะใครที่ชอบการขับขี่ที่เป็นสปอร์ตก็สามารถเลือกสปอร์ตได้ สามารถเลือกการขับขี่ที่เป็น normal หรือว่า smart ก็ได้ หรือว่าใครต้องการขับแบบประหยัดนะฮะอันนี้ก็มี Eco Mode มาให้ใช้งานด้วยครับพวงมาลัยของ Carnival คันนี้นะครับก็เป็นหุ้มหนังนะครับเดินด้ายตะเข็บสีดำนะฮะแล้วก็มี Multifunction มี Adaptive Cruise Control รวมถึง Paddle Shift ด้วยนะ สภาพส สวยๆเลยนะครับไม่มีรอยถลอกเลยนะคันนี้ก็สภาพสวยใหม่ และตอนนี้นะครับผมอยู่ห้องโดยสารตอนหลังนะซึ่งที่นั่งแถวสองเนี่ยเขาจะเป็น captain seat นะฮะแล้วก็เป็นแบบทำมาพิเศษเลยนะครับสำหรับคันนี้ก็เป็นเบาะที่สามารถที่จะปรับอุณหภูมิที่เบาะได้ด้วย คือปรับให้เย็นปรับให้ร้อนก็ได้นะแล้วก็ในส่วนของหมอนรองศีรษะเนี่ยเป็นแบบมิกกี้เมาส์เหมือนกับตัว Alphard หรือว่า Vellfire เลยนะคันนี้ก็นั่งสบายครับแล้วก็มีในส่วนของ seat belt ติดอยู่ตรงนี้ด้วย ซึ่งดีไซน์ของเขาสวยมากๆนะแล้วก็มีลายไม้ด้วยนะครับดูหรูหราน่าใช้งาน เวลาที่แบบว่าต้องการที่จะพักผ่อนนะครับเปิดรองน่องขึ้นได้นะคันนี้ก็สามารถที่จะช้อนขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมคุณก็จะสามารถที่จะนอนได้เลยนะใครที่เดินทางไกลใช้เวลานานๆอันนี้ตอบโจทย์ในเรื่องของการเดินทางไกลมากๆแถมยังมีจอนะครับที่หมอนรองศีรษะของเบาะคู่หน้านะอันนี้ก็สามารถที่จะเลือกใช้นะครับแยกจากกันได้เลยนะใครที่ชอบดูหนังฟังเพลงคันนี้นะครับเป็นส่วนตัวมากๆแล้วก็หลังคาเขามี sunroof option ด้วยซึ่งแยกจากด้านหน้ามาแล้วก็ด้านข้างนะครับที่ผมชอบก็คือมีม่านเป็นส่วนตัวก็คือนี่ฮะม่านกันแดดนะฮะนอกจากนั้นเนี่ยกระจกตัวนี้สามารถลดลงได้นี่ อันนี้ดีเพราะว่าเวลาที่แบบว่าเหมือนกับว่าจะเปิดกระจกลงมาหยิบของส่งของให้การสามารถใช้งานได้ง่ายครับแล้วก็มีแอร์เพดานนะครับรวมถึงในส่วนของไฟอุปกรณ์ต่างๆนะครับเรียกได้ว่าเป็นเกรดพรีเมียมเลยเบาะสภาพภายในสวยใหม่มากๆไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะการใช้งานที่ฟังก์ชันแบบนี้ถือว่าทันสมัยแล้วก็น่าใช้งานมากครับรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นท็อปนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยห้องโดยสารตอนหลังจะมี sunroof option เพิ่มเติมขึ้นมานะแล้วก็ใช้งานง่ายครับเป็นแบบ one touch ครับผมรุ่นนี้นะครับในส่วนของดีไซน์ของเขานะครับดีอย่างหนึ่งก็คือสามารถที่จะเดินเข้าไปนั่งที่นั่งแถวสามได้เลยไม่ต้องพับเบาะนะอย่างคันนี้นะครับที่นั่งแถวสามก็มีห้องโดยสารมีขนาดที่กว้างแล้วก็ใหญ่สามารถนั่งเหยียดขาได้สบายๆนะเดินทางไกลนะครับสามารถไปได้ทั้งคันเลยคันนี้ก็เป็นเจ็ดที่นั่งที่เป็นแบบสไตล์ วี ไอ พี ครับด่วนเลยนะครับ Kia Carnival คันนี้สภาพนางฟ้าราคาสุดคุ้มเลยภายนอกภายในสวยหมดเลยนะครับและที่สำคัญครับประวัติสวย service ศูนย์ทุกระยะอุปกรณ์ครบด้วยนะคันนี้นะครับใครสนใจก็ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดครับ Kia Carnival สองจุดสอง SXL รุ่น Top Option เต็มปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่น โลเท่านั้นครับราคาตอนเปิดตัวราคา สองล้านสี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทวันนี้ที่ ONE two Auto ประหยัดได้ถึง หนึ่ง ล้านบาทนะขอเสนอค่าตัวเขาเพียงแค่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับหากคุณผู้ชมนะครับต้องการข้อมูลของรถคันนี้นะครับติดต่อ ONE two Auto ด่วนที่เบอร์โทรนี้ได้เลยครับ ศูนย์หกหนึ่ง หกเจ็ดสี่ ห้าแปดแปดห้า แล้วบอกว่าดูมาจากคลิปนี้รับรองได้ของแถมพิเศษแน่นอนครับช่องทางอื่นๆครับไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok YouTube แล้วก็เว็บไซต์โดยเฉพาะเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วัน ทู ออโต้ ดอท คอม ตรงนี้พิมพ์แล้วก็คลิกเข้ามาได้เลยข้อมูลครบถ้วนแล้วก็สามารถดูได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยครับผมการันตีให้เลยนะครับรถทุกคันของ ONE two Auto รถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มี warranty ให้ถึง สาม ปีหรือ สามหมื่น กิโลคุ้มครอง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รายการและคุ้มครองทั่วประเทศด้วยอยู่ที่ไหนก็เป็นลูกค้าของ ONE two Auto ได้เพราะ ONE two Auto ซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมครับ สวัสดีครับ
One two Auto จัดให้ทุกคนไม่ต้องกังวลในจิตใจ รถสวยทุกคันส่งให้ได้ มาเองต้องบอกโอเค